โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด ตั้งอยู่ที่ 124 หมู่ 6 ตำบลทุ่งนาเลา อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต 2 โรงเรียนมีเนื้อที่ 10 ไร่ 28 ตารางวา มีเขตพื้นที่บริการ 2 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่บ้านน้ำพุหินลาด หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งนาเลา และหมู่บ้านกองแห่ หมู่ที่ 7 ตำบลทุ่งพระ อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ ปัจจุบัน โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดกลาง จัดการเรียนการสอน 2 ระดับคือ ระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีนักเรียนทั้งสิ้น 135 คน แบ่งเป็นระดับปฐมวัยจำนวน 48 คน และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 87 คน ข้อมูลผู้บริหารสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนปัจจุบันคือ นางธมนยนัท นิตยกุลเศรษฐ์ วุฒิการศึกษาสูงสุด ปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม พ.ศ. 2561 จนถึงปัจจุบัน มีบุคลากรทั้งสิ้น 12 คน อันได้แก่ ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ครูประจำการ 9 คน ครูธุระการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน พัฒนานักเรียน โรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด สู่มาตรฐานเด็กไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม น้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน อัตลักษณ์ของสถานศึกษา รักธรรมชาติ มารยาทงาม มีความพอเพียง เอกลักษณ์ของสถานศึกษา ส่งเสริมการเรียนรู้ สู่การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในการดำเนินการโรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด ได้ยึดตามหลักสูตรการศึกษา และมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ โดยมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานดังนี้ ผลงานที่ภาคภูมิใจของสถานศึกษา ได้รับรางวัลระดับชาติ ดังนี้ 1. รางวัลเสมา ปปส.ดีเด่น โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข 2. รางวัลโรงเรียนดีไม่มีอบายมุข 3. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยแห่งประเทศไทย 4. รางวัลโอเบกอวอร์ด กิจกรรมส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จากการดำเนินการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านน้ำพุหินลาด ภายใต้การนำของท่านผู้อำนวยการธมนนัท นิตยกุลเศรษฐ์ส่งผลให้ผู้ปกครอง ชุมชน มีความเชื่อมั่นในการจัดการศึกษาของโรงเรียน จึงส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนเพิ่มขึ้นทุกๆปี ความรู้และคุณธรรม เป็นรากฐานสำคัญของความดีความเจริญทุกอย่าง เด็กทุกคนจึงต้องหมั่นศึกษาอบรม ให้ถึงพร้อมด้วยความรู้และคุณธรรม เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ ผู้ซึ่งสามารถสร้างสรรค์ความดีความเจริญ ให้แก่ตนและแก่ส่วนรวม พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10